ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ห้าสิบสี่ จังหวัดเริ่มก่อนคืนนี้ ประกาศเตือน ห้าสิบสี่ จังหวัดขณะนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมโดย ห้าสิบสี่ จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในคืนนี้ได้แก่บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคเหนือและภาคกลาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคอีสานนะครับเนื่องจากนะครับในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ายังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนทำให้มีฝนฟ้าคะนองได้นะครับประชาชนขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในขณะนี้พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อยคาดว่าจะเคลื่อนฝั่งประเทศเมียนมาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมส่งผลให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันนะครับโดยภาคเหนือในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก มีนาคมฝนจะลดลงเล็กน้อยเหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม จะมีฝน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มีนาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่ไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลาง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม ฝนเพิ่ม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก มีนาคม ฝนลดลงเล็กน้อย เหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคมฝนเพิ่ม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม ฝนลดลงเล็กน้อย เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครปริมณฑล ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม ฝนเพิ่ม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระวังลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม ฝนลดลงเล็กน้อย เหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ